ครับ มาอยู่พัทยานะครับนี่ แต่ตรงนี้ฝรั่งบานเลย <laughs> หาดจอมเทียนใช่เปล่า ใช่สิ เนี่ยฮะ
เล่นน้ำที่นี่ก่อนก็ได้แล้วค่อยไปเล่นที่โรงแรม เนาะ
นะฮะ
นอน เล่นน้ำทะเลนี่ก่อนก็ได้แล้วค่อยไปเล่นที่โรงแรม เนาะ น่าสนุกกว่า
นี่ฮะ ไกลๆนู่นจะเป็นเรือโจรสลัดนะครับนี่เห็นปะ เดี๋ยวผมซูมให้ดู ใครจะไปที่นู่นต้องจองไปนะครับเรือโจรสลัด นะฮะ สวยนะครับอันนี้ นะฮะ พัทยา นะฮะ ก็พอดีผมหยุด วันนี้ก็หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับก็ พาเด็กๆมาเที่ยวนะครับ นะฮะ
นั่งก่อนจ้านั่งก่อนค่ะ
บรรยากาศ น่ามาเที่ยว
นั่งก่อนค่ะ
แต่น้ำทะเลคงจะเค็มน่าดูนะ ใช่ป่ะ
นี่ถึงละ
ไปกินบิ๊กแม็กกัน
ราคาปกติ สำหรับคน
ไหนเข้าร้านไหน สวัสดีครับ เราก็มาถึงห้องพักกันแล้วนะครับอันนี้นี่ฮะ ห้องพักเรา
ไหนตัวนี้เป็นอะไร
นี่
กระโปรงเหรอ
มีทีวีด้วย
เออใส่กระโปรงนี่คลุมไปกันอ่ะ
นี่ฮะ
เดินง่าย
ใส่ชุดซ้ำมา
นี่ฮะ
เอ้ยโทรสั่งอาหารมาที่นี่ได้ด้วยเหรอ
นี่ฮะ
ก็ใส่ชุดอันนี้ก็ใส่อันนี้ทับไปด้วย
มีรีวิวในห้องนะครับนี่ นี่ฮะ มีตู้เย็นนะครับมีตู้เย็น ก็มีแก้วกาแฟ นะฮะ ข้างบนก็มีตู้เซฟด้วยนี่
ข้างบน
มีไม้แขวนเสื้อด้วยนะครับอันนี้นี่ นะฮะ
เนี่ย500
นอกเวลา
ครับก็ตอนนี้ผมก็อยู่บนชั้น 24 นี่สมาชิกเราอยู่ทางด้านหลัง
อยู่สูงมากเลยเนี่ย
เราอยู่สูงเนี่ยฮะเดี๋ยวพาไปดูวิวข้างนอกนะครับ
วิวดีมากเลยตรงเนี้ย
นี่ อยู่ติดชายหาด
เนี่ยเห็นเขาเล่นเจ็ตสกีเนี่ย
นี่อุ้ย นี่ฮะ เดี๋ยวเปิดกล้องหน้าดีกว่า นี่นะครับ อันนี้จะเป็นสวนน้ำที่เราจะไปเล่นกันนะครับแล้วก็จะมีสวนสนุกด้วยนะครับเดี๋ยวผมซูมใกล้ๆมันติดชายทะเลนะครับอันนี้มองไปเห็นเกาะล้านได้ด้วยนะครับเห็นเกาะล้าน
ก่อร้านอยู่ตรงนู้นเหรอ
นะฮะ อันนั้นก็จะเป็นเรือโจรสลัดนะครับนี่เดี๋ยวซูมไปไกลๆนี่ฮะ
แต่วิวดีแบบถูกใจอ่ะ
นี่ฮะเดี๋ยวผมจะซูมไปใกล้ๆนะครับ นี่ฮะ ผมอยู่บนชั้น 24 นะครับ
นี่กระเช้ากระเช้า
นี่มีกระเช้าด้วย กระเช้าอยู่ทางด้านบนทั้งบนนะครับทั้งบนจะเป็นร้านอาหารลอยฟ้านะครับ
ต้องนั่งกระเช้า
ต้องนั่งกระเช้าขึ้นไปนะครับเนี่ยฮะขึ้นลงดูบรรยากาศนะครับเนี่ย
ไม่อยากขึ้น อยากขึ้นกระเช้า
นะฮะ
มันอยู่สูงกว่าเราอีกนะอีชั้นอีกระเช้าเนี่ยร้านอาหารน่ะ
เนี่ยฮะ นี่
ข้างล่างเขาเล่นของเล่นกันอยู่
เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นกัน
ว่าจะไปเล่นบนรถไฟเหาะซะหน่อย
ดูก่อน นะฮะ เนี่ยฮะ เป็นยังไงบ้างครับก็เดี๋ยวเราจะไปพบเจอกันด้านล่างนะครับตอนนี้ก็ขอไปทำ ภารกิจส่วนตัวก่อนนะครับตอนนี้ ป้ายปิด